สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำเครื่องร่อนกันค่ะ หากใครพร้อมแล้ว ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
Wow!
อุปกรณ์ของเราจะมีดังนี้ค่ะ วัดความกว้างให้ได้ สิบสอง เมตร ยาว ห้าสิบสี่ เมตรค่ะ โดยแต่ละฝั่งฝั่งละ ยี่สิบเจ็ด เมตร และขีดแบ่งครึ่งค่ะ จากนั้นวัดความกว้างขึ้นมา หกจุดห้า เมตรทั้งสองฝั่งค่ะ ขีดเส้นบนจุดกึ่งกลางที่มาร์กไว้ ลงมาที่เส้น หกจุดห้า เมตรทั้งสองฝั่งค่ะ ใช้คัตเตอร์กรีดเส้นที่ขีดไว้ทั้งสองฝั่งค่ะ ชิ้นส่วนที่สอง ขีดเส้นขึ้นมา หกจุดห้า เมตร ยาว สิบสอง เมตร ส่วนปีกแผ่นระดับขนาด ลากเส้นยาว สิบแปด เมตร กว้าง เจ็ดจุดห้า เมตร ฝั่งละ เก้า เมตร แล้วขีดเส้นแบ่งครึ่งกลางค่ะ ลากเส้นขึ้นมา ห้าจุดห้า เมตร และขีดเส้นจากจุดกึ่งกลางลงมาที่จุด ห้าจุดห้า เมตรค่ะ จากนั้นก็ใช้คัตเตอร์ตัดเส้นที่ขีดไว้ได้เลยค่ะ แผ่นดิ่ง วัดความยาวกว้าง สิบ เมตร สูง เก้า เมตร วัดความสูงขึ้นไปอีก ห้า เมตรค่ะ จากนั้นขีดเส้นตรงด้านบนลงด้านล่าง แล้วใช้คัตเตอร์ตัดให้ได้รูปทรงตามภาพค่ะ จากนั้นเราจะใช้ไม้ที่ยาว ห้าสิบ เมตร ขีดเส้นส่วนหัวให้ห่าง แปด เมตร และส่วนปีก สอง เมตร ใช้กระดาษทรายในการขัดปีก โดยจะขัดส่วนท้ายของปีกให้บางลงค่ะ ตกแต่งให้สวยงามโดยใช้สีและติดกาว เสร็จแล้วก็นำเครื่องร่อนไปร่อนได้เลยค่ะ หลักการฟิสิกส์ของเครื่องร่อน เกี่ยวข้องกับการใช้แรงลมและหลักการแอโรไดนามิก โดยเครื่องร่อนจะลอยและเคลื่อนที่โดยไม่มีเครื่องยนต์ โดยใช้แรงยกที่เกิดจากการไหลของอากาศผ่านปีก และแรงฉุดที่ต้านการเคลื่อนที่ วัตถุจะรักษาสมดุลของแรงเหล่านี้ เพื่อร่อนในอากาศนั่นเองค่ะ